สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินนะครับ แอดมินก็จะนำการวิเคราะห์การแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดบ้านรับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ ทีมจาก The Championship นะครับ ดูสถิติกันก่อนนะครับว่าสองทีมนี้มีฟอร์มการแข่งขันแล้วก็เคยพบกันอะไรยังไงนะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สามารถชนะได้ถึง ห้า เกมนะครับ เบอร์มิงแฮมนะครับ แพ้ สี่ เกม เสมอ หนึ่ง เกมนะครับ ส่วนสถิติที่เคยพบกันทั้งหมดนะครับ พบกัน หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะไปได้ สี่สิบแปด ครั้ง เบอร์มิงแฮมซิตี้เอาชนะไปได้ สามสิบเก้า ครั้ง และเสมอกัน สิบเก้า ครั้งนะครับ สภาพทีมโดยทั่วไปนะครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป๊ปกุนซือของแมนซิตี้นะครับ พาทีมเอาชนะเชลซี สามหนึ่ง แล้วก็ชนะแมนยู สองศูนย์ นะครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับ เป๊ปยังไม่มีเอริกกาเซียนะครับ ที่ติดโควิด ในรายงานของเอเดซอน โมราเลสและฟารันตอเรสนะครับ แม้ล่าสุดผลตรวจจะออกมาเป็นลบ แต่ยังไม่น่าพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ ส่วนลาป็อกนะครับ และอาเก้ที่ไม่สมบูรณ์ต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมการแข่งขันนะครับ การจัดทัพก็เชื่อว่าจะมีการปรับแผนแน่นอนนะครับ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เล่นตัวสำรองนะครับ แล้วก็ดาวรุ่งบางรายนะครับ ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไคลวอลเกอร์นะครับ เทเลเฮวูดเบลินนะครับ นาธานาเก้ครับ เบเนโดซิวา โรดี้อานาเดสนะครับ กาเบรียลเชซุส และเชคิโออาเกโรนะครับ ในส่วนของเชคิโออาเกโรนะครับ ก็มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เขากลับมาลงซ้อมกับทีมนะครับ แล้วก็มีสภาพความพร้อมของร่างกายได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ มาในฝั่งของเบอร์มิงแฮมบ้างนะครับ กาลันก้ากุนซือของเบอร์มิงแฮมนะครับ เกมล่าสุดแพ้แบล็กเบิร์น สองศูนย์ นะครับ เป็นการแพ้ สอง นัดติดเลยทีเดียว ส่วนการจัดทัพก็คาดว่ามีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะผู้เล่นสำรอง แล้วก็ดาวรุ่งบางรายนะครับ ย้ำว่าบางรายสลับมาเป็นตัวจริงบ้าง ความน่าจะเป็นของเกมนะครับ เรือใบจะลงสนามด้วยความมั่นใจเต็มที่นะครับ เกมนี้เล่นในบ้านแม้จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย แต่ด้วยศักยภาพและขุมกำลังชุดสองของพวกเขาก็ไม่ได้ลดความน่ากลัวลงแต่อย่างใด เดอะบลูฟอร์มกำลังเละเทะอยู่ แถมตอนนี้ต้องมาเยือนอีกยังไงก็ไม่รอดแน่นอนครับ
สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งแมนซิตี้ที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับ ก็จะเป็นผู้รักษาประตูได้แก่สตีเฟนนะครับ แผงกองหลังนะครับ คายวอลเกอร์ สโตน ลาป็อก อาเก้ กองกลางนะครับ เฟอร์นันดินโญ โรดี้ สามประสานนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโฟเดน เดอะบอย มาเลส และหน้าเป้าอย่างกุนอาเกโรนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง
แล้วเพื่อนๆคาดว่าสกอร์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้มีสกอร์เท่าไหร่นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ